ภาระคือหน้าที่ หน้าที่ก็คือภาระ ปัญหาต้องมีไว้แก้ วันหนึ่งวันหนึ่งทำอะไรเหรอ ตื่นเช้าตั้งแต่ตีห้า ตื่นมาก็หุงข้าวไว้ให้ลูกทาน แล้วก็หาอาหารให้หมาป่วย หมาไม่สบายป่วยตั้งแต่ตี ตีห้าหกโมงเช้าอ่ะ หาอาหารให้มันปึ๊บ แล้วก็ขี่รถไปสนามพระ ถึงสนามพระก็ประมาณนู่นแหละ เกือบเกือบเจ็ดโมง หกโมงกว่าเจ็ดโมงถึงสนามพระ พอถึงสนามพระก็นั่งหาพระอยู่จนถึง ถึงประมาณสี่โมงครึ่ง สี่โมงเช้า พอสี่โมงเช้าก็ออกจากสนามพระ วันนี้มีภารกิจต้องไปซื้อแก๊สให้เมีย ที่ตลาดโกโก ก็ขี่รถจากสนามพระไปตลาดโกโกอีกอยู่ประมาณ สิบกิโลถึงยี่สิบโล ก็ไม่ใช่ใกล้ เพราะจากตลาดโกโกก็ไปเติมแก๊สอยู่ที่บ้านหินสองก้อน ก็อยู่ประมาณสิบกิโล แล้วก็กลับไปพักที่ห้อง เอาแก๊สไปตั้งให้เหนื่อย เห <laughs> นื่อยวันนี้ วันนี้เหนื่อย นั่งพักจนถึงบ่าย บ่ายโมงกว่าก็ขี่รถจากไอ้ห้องพักมา มาเนี่ยมาพักที่ศาลานี่มันเหนื่อยก็เลยต้อง ต้องพักหน่อย เดี๋ยวจะเป็นลม <laughs> เดี๋ยวจะเป็นลม นี่ก็จะไปที่บ้านหมี่เอาพระไปส่งลูกค้า เอาพระไปส่งลูกค้าที่บ้านหมี่ เนี่ย ตอนนี้เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที พระไปส่งลูกค้า ถ้าออกจากลูกค้าก็ประมาณสักไม่น่าเกินสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นถึง ถึงสี่โมงกว่า ก็จะไปซื้อโทรศัพท์มือสองให้ลูกชาย ลูกชายทำโทรศัพท์พังเมื่อวานนี้ ที่บ้านคลองเกต น่าจะถึงบ้านคลองเกตประมาณสัก ห้าโมงยี่สิบ ต้องกลับไปที่บ้านก่อนไปเอาลูกชายไปด้วย มันจะชอบแบบไหน ให้มันไปเลือกเอา <laughs> ถึงบ้านคลองเกตน่าประมาณสักไม่เกินห้าโมงยี่สิบถึง ถึงห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็นนะ ก็จะเลือกอยู่ประมาณสักถึงหกโมงเย็น อ่า หกโมงเย็นก็จะออกจากบ้านคลองเกต มาถึงบ้าน ถึงบ้านก็จะนานประมาณสักหกโมงครึ่ง อาจจะยังไม่ถึงบ้าน อาจจะแวะซื้อชูชิ ลูกชายชอบกินชูชิ หน้าเซเว่น เขาเรียกว่าชูชิไส้ทะลัก พูดถึงแล้วก็มีความสุข <laughs> แต่ผมไม่กินนะครับ เราเขาชอบกิน เอ๊ะ ทำโทรศัพท์พัง ทำให้พ่อมีปัญหาปวดหัวอีก ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ ถ้าไม่ซื้อให้ก็โอ้โห แย่งพ่อเล่นพ่อไม่เป็นตาได้ทำอะไรเลย วันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เช้ายันมืดอ่ะ ไม่ได้ว่างเลย ไม่ได้ว่างเลย บางคนบอกว่าเราสบาย มันสบายตรงไหนเนี่ย ฉันสบายตรงไหนเนี่ย วันหนึ่งไม่ได้หยุดได้พักเลย